สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบิ๊กนะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้บิ๊กอยู่กับพี่ฝนนะคะ เจ้าของรถคันใหม่ก็คือ Ford Ranger สีส้มคันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงแล้วก็ทำไมถึงมาออกรถที่โชว์รูมของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝน
ค่ะ
ค่ะ พี่ฝนมาจากที่ไหนเอ่ย
อ๋อพี่มาจากหนองจอกค่ะ
หนองจอกนะคะ รู้จักเต็นท์ตี๋รถสวยจากช่องทางไหนคะ
ก็มีน้องแนะนำค่ะ แล้วก็ทางเพจของ Facebook ตี๋รถสวยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจยังไงคะถึงมาซื้อรถกับเราค่ะพี่
ที่นี่มีรับประกันนะคะ1 ปี แล้วก็ มีการบริการลูกค้าที่ดีค่ะ สามารถ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหน สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้นะคะ บริการประทับใจด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันที่มายื่นจัดไฟแนนซ์จองรถเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะพี่
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือฟรีค่าดำเนินการค่าใช้จ่ายต่างๆฟรีหมดเลยนะคะ
ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ออกรถที่โชว์รูมของเราได้รับโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่
ก็ได้รับโปรโมชั่นเป็นเงินสด20,000นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับพี่ฝนนะคะทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่ตอนนี้
ตอนนี้พี่ทำอยู่เป็นแอดมินของ Engineer ค่ะ
อืมมีผ่อนอะไรอยู่คะพี่ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะ
อืมก็คือภาระพี่ฝนค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าข้อดีก็คือมาออกรถที่โชว์รูมของเราเนี่ยใช้ก็คือออกรถคนเดียวเลย ไม่ต้องมีคนค้ำหรือคนกู้ร่วมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนเดียวค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวอยากจะให้พี่ฝนฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงนะคะเผื่อใครที่สนใจอยากจะออกรถแล้วก็มีอาชีพ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ มี ภาระหนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยอยากจะมาออกรถและอยากได้คำปรึกษานะคะ โทรหาพี่ฝนได้เลยนะคะ เบอร์อะไรคะพี่
โทรหาฝนได้นะคะ 0984869162 ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะบิ๊กต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ